สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับ ตู้คีออสนะครับ แบรนด์ ที เค เอส Service Garage นะครับ เป็นตู้ผนังกันความร้อนขนาด สอง เมตรคูณสอง เมตรนะครับ สูง สอง เมตรสามนะครับ ภายใน อ่า ด้านหน้านะครับ จะประกอบด้วยบานสวิงนะครับ กรอบสแตนเลสทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีป้ายไฟนะครับ <coughs> มีบาร์ด้านหน้า ส่วนมาดูด้านขวานะครับ ด้านขวาก็จะเป็นบานสวิงอีกนะครับ มีบาร์ด้านหน้าเหมือนกัน ส่วนด้านซ้าย จะเป็นกระจกสไลด์นะครับ ตัวนี้ <coughs> บานหน้าต่างสไลด์นะครับ ใส่กรอบสแตนเลสนะครับ ด้านบนก็เป็นชายคายืดมานะครับ รอบตู้ เสาของเราจะเป็นอลูมิเนียมปั๊มขึ้นรูปนะครับ ด้านหลังก็มีประตู กรอบสแตนเลสทั้งหมด เราจะใช้เลสทั้งหมดครับ ด้านในก็จะเป็นบาร์ด้านในอย่างนี้นะครับ <coughs> มีปลั๊กให้รอบด้านนะครับ นี่ครับ เดินลอยเพื่อความปลอดภัยนะครับ อันนี้จะเป็นซิงค์น้ำนะครับ พื้นจะเป็นพื้นลายอลูกันลื่นนะครับ ตัวนี้ มีชุดเบรกเกอร์กันดูดกันช็อต มีพัดลมให้นะครับ ตัวนี้ ระบบไฟ แอล อี ดี นะครับ ประหยัด นี่ครับ สวยงามนะครับ สนใจติดต่อ ที เค เอส ได้นะครับ นี่ครับ นี่อีกใบครับ อันนี้ก็รอลูกค้ามารับนะครับ คุ้มครับ ดีพอต่อตู้สังกะสีเยอะครับ จบจบแพงนิดหน่อย แต่ว่าจบแน่นอน ผนังหนา สี่สิบ มิลนะครับ ตัวนี้ ข้างในเป็นฉนวนกันความร้อนนะครับ ครับ แบรนด์นี้ครับ เดี๋ยวส่งที่เกษตรนวมินทร์นะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ ขอบคุณมาก ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ